สวัสดีครับผม มื้อนี้มาภาษาอีสานครับผม นะ พ่อตังตังหำโต้นนะครับผม ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนำเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พ่อตังตังสิมาแกงฟักนะครับผม แกงฟักใส่ปลากระป๋องนะครับผม เดี๋ยวเครื่องเทศหรือว่าขั้นตอนเฮาก็มาชมกันเลยครับผม อันดับแรกแล้วเฮาก็ต้มน้ำครับผม เฮาเบิ่งปริมาณว่าเฮาสิกินหลายปานใดนะครับผม นะ อันดับแรกก็ใส่ตะไคร้ครับ หัวจิงไคร้เฮาบ้านเฮานี่แหละครับผม แล้วก็ตามไปด้วยใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะครับผม ข่าจัก 3-4 ต้นก็ได้นะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เติมไฟได้เลยครับผม แล้วเราก็ตามมาด้วยครับ พริกแกงนะครับผม โขลกเอง พริกแดงสัก 3 เม็ดนะครับผม แล้วก็กระเทียมสัก 4-5 กีบครับผม 4-5 เงี่ยงนั่นแหละครับ แล้วก็หัวหอมแดงผ่าสักสองหัวครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ตอนน้ำเดือดๆ นะครับ น้ำฟดนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เพื่อให้เครื่องเทศมันหอมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันหน่อย เราก็เติมน้ำจักหน่อยหนึ่งนะครับผม เติมไปได้เลยครับ เพื่อน้ำมันแห้งนะครับ เวลามันเดือดครับ เราก็เร่งไฟไปโลดครับผม ปิดฝาไว้ให้มันเดือดจักแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ฟักไปเลยนะครับผม อันนี้ฟักล้างน้ำสะอาดนะครับผม สักสองสามน้ำนะครับ ใส่ฟัก แล้วก็ปิดฝาไว้สัก 4-5 นาทีให้ฟักมันสุกมาก่อนนะครับผม พอฟักเริ่มสุกแล้วเราก็มาเติมเครื่องปรุงกันเลยนะครับผม อันดับแรกเราก็ใส่ซอสลงไปเลยครับผม ประมาณ 2 ช้อนนะครับผม อันดับต่อไปเราก็เติมผงปรุงรสนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนตวงนะครับ แล้วเราก็เติมตามไปด้วยน้ำปลาแดกนะครับผม น้ำปลาร้าเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบทัพพีหนึ่งนะครับผม ใส่ไปโลดครับ ของแซ่บของนัวนะครับ แล้วก็เติมน้ำปลาไปครับ ประมาณครึ่งทัพพีนะครับผม แล้วก็คนคนคน นี่ครับ หัวใจของเฮาก็คือปลากระป๋องนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้ครับผม รอสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับผม เดี๋ยวทุกคนค่อยมาติดตามชมกันว่าหน้าตาแกงฟักใส่ปลากระป๋องแบบอีสานเขาเป็นจั่งใดครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม พอแล้วทุกอย่างสุกแล้วนะครับผม เอาใส่ใบแมงลักลงไปนะครับผม ใบนางรักครับผม ผักอีตู่นั่นแหละครับ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม ดับไฟได้เลย นี่ครับ หน้าตาแกงฟักใส่ปลากระป๋อง แกงฟักใส่ปลากระป๋องครับผม โอ้ย เดี๋ยวตกไทย เดี๋ยวตกลาวครับผม ก็ฝากขอบคุณนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับผม หรือว่าอยากให้พ่อตังตังหำโต้นเฮ็ดหยังให้เบิ่งเป็นวิทยาทานก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม